กองเรือ เย้ เอาละครับตอนนี้นะครับเรามีเกมสนุกสนุกท้าทายความสามารถมาให้ชาวตลาดศิริชัยนะครับที่อยู่บนถนนบางบอนแห่งนี้ได้ร่วมเล่นเกมกันในช่วงของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พลังอาชีพสร้างไทย ซึ่งถ้าใครเป็นผู้ชนะนะครับก็ได้รับทุนสนับสนุนอาชีพจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปเลยนะครับและตอนนี้นะครับเรายังอยู่กับผู้เข้าร่วมภารกิจนั่นก็คือนักร้องลูกทุ่งลูกคอสิบเก้าชั้นมนต์สิทธิ์คำสร้อย
สวัสดีครับ
และข้างๆผมนะฮะคนนี้ก็คือผู้มาให้นะครับหรือว่าผู้ให้บริการส่งน้ำแข็งประจำตลาดนี้กับฉายาของเขาไอซ์แมน ผิวไหวส่งเร็วทันใจนะครับละลายในปากแต่ไม่มีวันละลายในมือเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวถามชื่อเสียงเขาดีกว่าครับเขาชื่ออะไรนะครับคุณชื่ออะไรฮะ
ชื่อปิยพลแซ่ล้อครับ ชื่อเล่นชื่อน้ำครับ
เคยน้อยใจตัวเองไหมทำไมแซ่ต้องมาล้อเราด้วย
ไม่น้อยใจเลยครับ
อ้าวอาชีพทำอาชีพนี้มานานยัง
สองปีแล้วครับ
สองปีแล้วก่อนทำก่อนที่จะมาทำอาชีพขายน้ำแข็งนี่มาทำอะไรมาก่อน
ขายหมูมาก่อนครับ
ขายหมู
ครับ
เฮ้ยมันเกี่ยวอะไรกับน้ำแข็งเอาขายหมูทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นขายน้ำแข็งฮะ
อาโกแนะนำให้มาทำงาน
เขาแนะนำว่า
ว่าให้มาทำโรงน้ำแข็งสอวัฒนาครับ
สวัฒนา
ครับ
นะครับทำไมอ่ะเงินรายได้มันดีกว่าขายหมูหรือไง
เพราะว่าเจ๊กับเฮียอยู่แล้วเราแบบเหมือนครอบครัวครับ
อ๋อ
ทำงานเราก็ไม่เหนื่อยมากครับ
อ๋อไม่เหนื่อยมากส่งน้ำแข็งผมว่าขายหมูไม่เหนื่อยมากนะ
แล้ว ครับ แล้วเราเราทำงานส่งน้ำแข็งแล้วเราสบายใจด้วยครับ
อ๋อสบายใจเพราะมันเย็น
ครับ
<laughs> วันหนึ่งส่งน้ำแข็งรวมๆแล้วเยอะขนาดไหนฮะ
ก็ร้อยกระสอบขึ้นไปครับ
กระสอบอุ้ยแล้วก็หมายถึงกระสอบปุ๋ยนี่เหรอ
ครับ
กระสอบหนึ่งขายประมาณเท่าไหร่
ก็ครึ่งกระสอบราคา ยี่สิบห้า บาท หนึ่งกระสอบเต็มราคา ห้าสิบ บาทครับ
อ๋อหนึ่งกระสอบราคาห้าสิบบาทขอถามนิดนึงเป็นความรู้นะทักษะที่สำคัญในการประกอบอาชีพนี้คืออะไร
ทักษะของผมในการส่งน้ำแข็งทำให้เราคล่องแคล่วว่องไว มีน้ำแข็งส่งทันเวลา แม่ค้าที่แช่ผักแช่หมูแช่ไก่ได้สดใหม่เสมอทุกวันครับ
ความสะอาดนี่สำคัญไหม
สำคัญครับ ความระมัดระวัง
อ่า
ที่เกิดจากน้ำแข็ง ถ้าเราไม่ระมัดระวัง น้ำแข็งก้อนก็อาจจะบาดมือเราได้ และจะทำให้เราบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลได้ครับ
อ่า ครับผมอ่าแล้วครับโอเค
ขอถามเขาได้ไหม
ได้ได้
ผมจะถามว่า
อ่ะพอแล้ว
เฮ้ยยังยัง ผมจะถามว่าน้ำแข็งทุกก้อนนี่มันจะเย็นไหมเย็นไหม
เย็นทุกก้อนครับ
ครับผมคุณภาพดีมากเลย
แค่นี้ใช่ไหม
ครับ
เอาละครับไม่ว่าจะทำอะไรขอให้ออกมาจากใจนะครับและเอาใจใส่ทุ่มเทรับรองว่าอาชีพไหนนะครับก็มีอนาคตประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับเมื่อพี่น้ำหรือว่าคุณน้ำภูมิใจกับอาชีพของตัวเองแบบนี้นะครับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับก็ขอเป็นพลังใจในการประกอบอาชีพที่คุณภาคภูมิใจด้วยครับปรบมือ เอาละครับตอนนี้นะครับเราได้รู้จักผู้เข้าร่วมแข่งขันที่มีใจรักในอาชีพกันไปแล้วนะครับวันนี้วันนี้ครับเรามีภารกิจที่ชื่อว่าตักไม่หยุดพิชิตจุดเยือกแข็ง วันนี้มาร่วมสนุกกันเกมวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับไปฟังกติกากันครับ
โจทย์สุดหินกับภารกิจตักไม่หยุดพิชิตจุดเยือกแข็งเริ่มเกมพ่อค้าต้องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ รวดเดียวให้หมดขวดแล้วเก็บฝาไว้จากนั้นให้พ่อค้าและดาราช่วยกันนำน้ำแข็งชนิดที่หนึ่งน้ำแข็งกั๊กมาทุบให้แตกและตักน้ำแข็งกั๊กบรรจุใส่ถุงสิบห้ากิโลกรัมเทน้ำแข็งกั๊กใส่ลงไปในถังให้เต็มถังเมื่อน้ำแข็งกั๊กเต็มถังแล้วพ่อค้าและดาราช่วยกันนำเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แกะแล้วแช่ในถังแรกให้หมดแพ็คเมื่อทำน้ำแข็งชนิดที่หนึ่งเสร็จแล้วให้พ่อค้าและดารามาช่วยกันตักน้ำแข็งชนิดที่สองน้ำแข็งป่นตักใส่ถุงน้ำแข็งสิบห้ากิโลกรัมแล้วให้ดาราช่วยยกถุงน้ำแข็งไปเทใส่ถังที่สองจนกว่าน้ำแข็งป่นจะเต็มถังแล้วนำเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มาแกะแช่ใส่ถังให้หมดแพ็คเมื่อจัดแช่ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครบทั้งสองถังแล้วให้พ่อค้าเขียนชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์พร้อมระบุข้อความวิตามิน บี หก และ บี สิบสอง สูงพับใส่ฝาหลังจากนั้นให้หย่อนลงกล่องรับชิ้นส่วนพร้อมพูดสโลแกนว่า เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มีวิตามิน บี หก และ บี สิบสอง สูงถ้าทำได้ภายในเวลาเจ็ดนาทีถือว่าภารกิจสำเร็จ
ก็รู้ เดี๋ยวใจเย็นโอ้โห
จะไปทำอะไรจะไปทำอะไร
เอาละครับรู้จักกติกากันเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมไหม
พร้อมครับ
คุณมนต์สิทธิ์พร้อมที่จะช่วยเหลือเขาไหม มนต์สิทธิ์พร้อมน้องน้ำพร้อมกองเชียร์พร้อมไหม เสียงไม่ดังเลยพร้อมไหม กองเชียร์พร้อมแล้วมนต์สิทธิ์พร้อมแล้วน้องน้ำพร้อมแล้วนะครับฟังนะฮะเสียงนกหวีดจากผมปิดเมื่อไหร่เริ่มเลยนะครับเรามีเวลาให้เจ็ดนาทีนะครับภารกิจนี้นะครับเจ็ดนาทีถ้าพร้อมแล้ว เอาละครับตอนนี้ดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วเก็บฝาไว้ ภารกิจแรกคือน้ำแข็งก้อนนี้นะครับ น้ำแข็ง
เอาละครับเริ่มเกมมาคุณน้ำของเราก็ต้องไปหยิบน้ำแข็งกักขึ้นมาใช้ขวานสับโชว์เห็นกันจัดๆเลยทีเดียว
เจ็ดนาทีนะครับเรามีเวลาให้เจ็ดนาที ตอนนี้ก็เฉาะน้ำแข็งเป็นก้อนๆไปเรื่อยๆนะครับ นี่สำหรับหนึ่งกั๊กอ้าวแตกครับไม่เป็นไรครับ อ่าใส่ให้พร้อมใส่ให้พร้อมไปครับไปไปไปถังไหนครับอ่าถังนี้ใส่ไป สั่งนี้ใส่ไปโอเค ยกขึ้นมา เวลายังเดินอยู่เรื่อยๆ สับน้ำแข็งครับอ่าสับแข็งใส่คุณเอามาใส่เลย ลองไว้เลยก็ได้ครับ เออใส่เข้ามาเลยเออเร็วครับเร็ว
เอาโชะโชะโชะแม่เห็นแล้วเสียวเสียวบาดมือบาดแขนจริงๆต้องบอกเลยนะว่านี่เป็นฝีมือระดับมืออาชีพเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมอย่าเอาไปแข่งกันเล่นเองที่บ้านนะจ๊ะ แหมน้ำแข็งก้อนนี้มันน้ำหนักไม่ใช่เบาๆเลยนะเพราะหากเต็มกระสอบจะมีน้ำหนักถึงสิบห้ากิโลเลยทีเดียว
ยังครับยังยังยังเฉาะเลยฮะเฉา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 ะ นี่เลยเออมนต์สิทธิ์ใส่เลย เวลาตอนนี้นะครับโอ้โห ยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับยังไม่ถึงครึ่งทาง เวลายังเดินอยู่เรื่อยๆเป็นเวลาที่ดี
แบกคนเดียวถ้าจะไม่ไหวงานนี้ทั้งคุณน้ำและพี่มนต์สิทธิ์ก็ต้องช่วยกันแบกไปทีละถุงละครับจนกว่าจะเต็มถังขนาดสองร้อยลิตรแล้วแบบนี้จะทันเวลาไหมเนี่ยเอาใจช่วยกันหน่อยจ้า
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว เร็วครับเร็วเร็วเร็ว ตอนนี้เร็วครับเร็วทำเวลาดี โอเคอันนี้โอเคแล้วอันนี้โอเคครับไปทำกันเลย
หลังจากขนน้ำแข็งกักจนเต็มถังเรียบร้อยก็ได้เวลานำเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มาใส่แช่ในถังต่อละครับแต่ว่าดูท่าทางจะแกะกันยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเอ้าเร็วสิครับยังเหลือน้ำแข็งป่นอีกถังนะจ๊ะ
ตอนนี้นะครับเป็นน้ำแข็งป่น เป็นน้ำแข็งป่นแล้วนะฮะ
ลีลาคุณน้ำตักน้ำแข็งป่นดูเหมือนจะง่ายแต่ความยากของมันก็คือการขนหลายรอบจนกว่าจะเต็มถังนี่แหละครับเหนื่อยไม่เหนื่อยดูหน้าพี่มนต์สิทธิ์ก็รู้แม่ใจสู้จริงๆนะครับ
เร็ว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 เวลาชักใกล้เข้ามาแล้วครับเวลาใกล้เข้ามาแล้วคุณน้ำต้อง speed หน่อยนะครับคุณน้ำต้อง speed หน่อยเปิดถุงกว้างๆครับ ไปแล้วครับไปแล้วจะได้หรือไม่ได้นะครับภายในเจ็ดนาที จะได้หรือไม่ได้ภายในเจ็ดนาที ไปเลยครับเร็วๆเลย เจ็ดนาทีนะครับเจ็ดนาที โอ้โห เอาแล้ว โอ้ เร่งมือหน่อยเร็ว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  เร็ ครับเร็วเร่งมือหน่อยเร็ว
ใกล้แล้วจ้าน้ำแข็งถุงสุดท้ายแล้วเร็วเข้าครับเร็วเข้าฮึบฮึบฮึบ
เร็วครับฉีกเลยฉีกเทเลยฉีกเทฉีกเท
เอาละครับเวลาใกล้จะหมดแล้วเหลือขนลัง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปแช่ในถังใบสุดท้ายจะทันเวลาหรือไม่เดี๋ยวมาดูกันจ้า
เร็วครับเร็ว ไป เร็ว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  เร็วครับเร็วครับเร็ว เร็วเลยเร็ว ไปเร็ว เร็ว
เอ็ม ร้อยห้าสิบ วิตามิน บี หก และ บี สิบสอง สูงครับ
เอาละครับภารกิจสำเร็จไปแล้วนะยังไม่สำเร็จครับภารกิจจบสิ้นไปแล้วเดี๋ยวผมต้องเช็คตรวจดูก่อนนะครับว่าภารกิจที่เรามอบให้เนี่ยทำตามกติกาหรือเปล่านะครับขออนุญาตนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้คือน้ำแข็งเป็นพวกน้ำแข็งเป็นไม่ได้ไม่ได้บดนะฮะน้ำแข็งก้อนธรรมดานะครับใส่ไปที่เรียบร้อยน้ำแข็งอยู่ข้างบนนะครับและ
ครับ ครับ
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับขวดก็โอเคครับลงไปเรียบร้อยนะครับตรงนี้ผ่านไปนะครับมาดูตรงนี้กันนะครับ
ไม่มีไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
มาตรงนี้เอานี่นะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับ
ไม่มันไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
แหมขอบคุณมากครับคุณมนต์สิทธิ์แหม
ครับผมครับครับครับ
ครับอันนี้เป็นน้ำแข็งป่นหรือน้ำแข็งใส่น้ำแข็งทุบนั่นเองนะครับ
ครับ
ครบนะฮะ นะฮะนี่คือน้ำแข็งขึ้นมาบนนี้เต็มแล้วนะครับแล้วก็
ใช่
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ใส่ลงไปนะครับเอาเอาลองคำดูใหม่ดิฮะลองคำดูใหม่
ไม่ครับมันจะงับครับ
<laughs> เอาละครับ ภารกิจที่เราให้ทำนะครับก็ถือว่าผ่านไปนะครับไปตรวจสอบแล้วเรียบร้อยผ่านนะครับตอนนี้
อ่า
เรามาดูสิ่งที่สำคัญที่สุดจะได้ ห้าพัน บาทหรือไม่ได้อยู่ที่เวลาตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเวลาเลยครับหกนาทีห้าสิบเก้าวินาที
ครับ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อ แน่ อีกแค่อีกแค่กระพริบตาสองทีจบเลย ถือว่าทำภารกิจสำเร็จนะครับก็รับทุนสนับสนุนอาชีพนะครับจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นเงิน ห้าพัน บาท เพื่อเป็นพลังใจในการประกอบอาชีพที่คุณภาคภูมิใจอย่างนี้ต่อไปนะครับและพี่น้ำครับคุณทราบไหมครับว่าฝาที่คุณเขียนส่งเมื่อสักครู่นี้นะครับยังมีสิทธิ์ลุ้นโชคจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ อีกต่อหนึ่งด้วยอ่ากับ
รู้สึกอะไรบ้างครับเนี่ย
กับรายการนะฮะกับรายการรวยแหลกแจกจริงนะครับที่ขนรางวัลมาจากชัวร์ทั่วประเทศนะครับซึ่งรางวัลนะครับรวมตลอดทั้งโครงการมีจำนวนมากถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้า รางวัล ถามว่ามูลค่าเยอะไหมมูลค่านี้ยี่สิบกว่าล้านบาท ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ All New Toyota Fortuner ห้า คันนะครับ Samsung Galaxy เอ เจ็ด รุ่น สองพันสิบหก อีก ห้าร้อย รางวัล ทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทอีกหนึ่งพันรางวัล
โอ้ ย โอ้
โดยไม่ใช่แค่ผู้ที่ให้บริการส่งน้ำแข็งเท่านั้นที่ได้มีสิทธิ์ลุ้นโชครวยแหลกแจกจริง
อ่า
พี่ๆน้องๆชาวตลาดที่อยู่ที่นี่ทุกคนเลยนะครับ ก็สามารถนะครับลุ้นรับโชคนี้ได้ง่ายๆด้วยเช่นกันครับ ตามกติกาดังนี้ครับ เพียงเขียนข้อความวิตามิน บี หก บี สิบสอง สูง พร้อมชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ด้วยลายมือเท่านั้น พับใส่ฝา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่งกล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือส่งมาที่ตู้ปอนหนึ่งห้าศูนย์ปทจคลองจันทร์กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมานะครับ เราได้ผู้ที่โชคดีที่เป็นเจ้าของรถยนต์ All New Toyota Fortuner คันที่สองกันไปแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยครับ จับรางวัลครั้งต่อไปนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้นะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ แล้วรีบๆส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ประกาศรายชื่อผู้ที่โชคดีทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ ทุกวันที่ สิบเจ็ด ของเดือนถัดไป ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นะครับ ดับเบิลยู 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 เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ ดอท คอม นะครับ ไม่แน่นะครับ ฝาที่คุณเขียนเมื่อสักครู่นี้ครับอาจจะโชคดีเป็นของคุณน้ำด้วยก็ได้นะครับ เอาเป็นว่ายิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากแล้วกันนะครับและผู้ที่โชคดีที่ได้รับรางวัลเป็นรถยนต์ All New Toyota Fortuner นะครับ ก็จะได้เป็นพระเอกโฆษณานะครับ ออกโทรทัศน์ให้คนไทยทั่วประเทศได้ชมกันด้วยนะครับผม เอาละครับ เป็นยังไงบ้างครับฝีมือการส่งน้ำแข็งของคุณน้ำมาคุณมนต์สิทธิ์ครับ เป็นไงฮะเห็นฝีมือเขาน้องอายุเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
ยี่สิบสี่แล้วครับ
ยี่สิบสี่
รุ่นเดียวกันกับผมนี่แหละ
ของคุณมันสี่สิบสอง ผมถามความรู้สึกคุณกับน้องเขา
ความรู้สึก
อาชีพเขาเออ
รู้สึกของผมนี่เห็นเขาคล่องแคล่วว่องไวว่องไว
ครับ
นะครับ
สมไหมกับเป็นมืออาชีพ
ผมก็เป็นมืออาชีพ
อ่า โอเคครับ นี่แหละครับ เกมสนุกสนุกจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พลังอาชีพสร้างไทย และสัปดาห์หน้านะครับ เราจะไปร่วมสนุกกันที่ตลาดไหนต้องติดตามกันต่อให้ได้นะครับผม วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนใจดี ขอขอบคุณเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับผม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ชีวิตไม่มีลิมิตเย้